สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ และ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆทุกท่านเลยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พระบ้านครั้งที่หนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจติดต่อแอดไลน์ได้เลยนะครับ ตามที่อยู่หน้าจอเลยนะครับ องค์ละห้าร้อยบาทเท่ากันทุกองค์เลยนะครับ องค์ละห้าร้อยบาทเท่ากันทุกองค์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ อ่ารายการแรกครับ องค์นี้นะครับเป็น อ่าเขาเรียกว่าพระพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับ พี่นะเป็นเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินนะพี่นะโอ้โหยังเก่าเลยนะพี่องค์นี้นะ นะครับยังเก่าเลยพี่ดูนะครับ นี่ครับยังเก่าเลยเป็นเนื้อดินนะครับ พี่ๆนะเป็นเนื้อดิน นะครับ สร้างราวๆปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ พระเนื้อดินพระพุทธชินราชนะครับ เนื้อดินนะครับเก่าๆเลยนะครับพี่ อ่ะรายการแรกครับบูชาห้าร้อยครับ ต่อมารายการที่สองครับ องค์นี้ครับเป็น อ่าน่าจะเป็นพระขุนแผนนะพี่นะครับ ขุนแผนครับ เดี๋ยวนะพี่นะ อ่ะนี่ครับ เป็นขุนแผนนะครับพี่นะขุนแผน เป็นเนื้อดินนะครับ เนื้อดิน นี่ครับ ดูครับ เนื้อดินเก่ามากเลยครับพี่ๆครับ นะครับ เก่านะเป็นพระกุนะครับกำแพงเพชรนะครับ เป็นพระกุกำแพงเพชรเนื้อดินนะครับ นี่ครับ นี่ครับ พระแบบนี้นะครับ ที่สมเด็จโตท่านนำมาเป็นมวลสารนะครับ นะเนี่ยครับ พระแบบนี้นะครับ ท่านนำมาเป็นมวลสารนะครับ นี่ครับ พระกุกำแพงเพชรเนี่ยท่านนำมาเป็นมวลสารในการสร้างพระสมเด็จนะครับพี่ นะครับอ่ะองค์ที่สองนะครับ ต่อมาองค์ที่สามนะครับ นี่องค์ที่สามเป็นพระกำแพงเพชรนะ เป็นพระกุนะพี่นะ อันนี้เป็นพิมพ์ อันเรื่องพิมพ์เนี่ยผมไม่ค่อย จะมั่นใจนะ เรื่องพิมพ์นะ แต่ว่าพระเนี่ยนะครับ เก่าแน่นอนนะครับนะ เพราะพิมพ์นี่ผมไม่ได้เซิร์ชหาข้อมูลเลยนะ เรื่องพิมพ์เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเก่ามากเลยครับ นี่ครับ ได้มาแบบบ้านๆแล้วก็รีบมา ไลฟ์ให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมเลยนะครับนะ เนี่ยครับพระกุกำแพงเพชรนะครับ องค์ละห้าร้อยบาทเท่ากันทุกองค์นะครับ อ่านี่ครับอันนี้เป็นพระกุหลวงพ่อโตนะครับ วัดบางกระทิงนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ได้มาแบบบ้านๆแล้วก็รีบมา ให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันเลยนะครับ นี่ครับถูกอกถูกใจองค์ไหนสามารถโทรมาปิดได้เลยนะครับ นะครับหรือว่าจะสอบถามรูปภาพเพิ่มเติมก็ทัก ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ด้านหลังก็จะเห็นเป็นเม็ดแร่เต็มเลยนะพี่นะเม็ดแร่พวกนี้ครับ นะครับ นี่ครับหลวงพ่อโตนะครับ อ่าองค์ต่อมานะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับ นี่เป็นพระกุกำแพงเพชรซุ้มกอนะครับ เก่ามากเลยครับเนื้อนี่โอ้โหแบบว่าแห้งแก๊กเลยครับพี่ เนี่ยครับดูครับพระซุ้มกอนะครับ นี่ครับ เก่าๆแร่ดอกมะขามนี่เก่าๆเนื้อนี่ซีดเก่าเลยแบบเก่าจัดเลยอะพี่ นะอันนี้เก่าจริงเลยครับ นี่ครับอ่ะต่อมาครับนี่เป็นซุ้มกอเหมือนกันพี่แต่เป็นพิมพ์สามองค์แบบนี้นะครับนะ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยครับเป็นพิมพ์สามองค์เลยนะครับ เก่าจริงครับพี่นะแบบนี้เก่าจริงดูเนื้อพระเลยพี่ นะครับเนี่ยดูเนื้อพระดิแห้งเลยครับนะ เก่ามากครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ นะครับอ่ะต่อมาก็เป็นซุ้มกอนะพี่นะซุ้มกอเนี่ยเก่าๆเลยบ้านๆเลยพี่ดูดิ นะครับซุ้มกอเก่าๆบ้านๆเลยพี่ครับ นี่ครับเขาเรียกว่าอะไรนะซุ้มกอพิมพ์ อะไร เขาเรียกอะไรนะพิมพ์ลืมแล้วเขาเรียกพิมพ์อะไรเนี่ยแบบเนี้ย องค์ไม่ใหญ่มากนะพี่นะองค์ไม่ใหญ่มาก แต่เก่าจริงครับแต่เก่าจริงครับ นะครับเนี่ยอ่ะนี่มีองค์หนึ่งครับเนี่ย แต่เก่าจริงครับพี่นะแต่เก่าจริงสวยๆด้วยครับเนี่ย พระซุ้มกอครับพี่ ต่อมาครับเป็นขุนแผนนะพี่นะอันนี้เป็นขุนแผน ขี่ไก่นะครับขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ พิมพ์ขี่ไก่ นี่ครับพิมพ์ขี่ไก่เนื้อผงน้ำมันนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ นะครับ อันนี้เป็นวัดพับนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับวัดพับพิมพ์ใหญ่ดูเนื้อดิพี่ โอ้ยเนื้อเก่ามากเลยครับพี่นะวัดพับพิมพ์ใหญ่ครับ สุดยอดเลยพี่เนื้อดูดิ นี่ครับ นี่ครับวัดพับพิมพ์ใหญ่ครับพี่ นี่ครับวัดพับพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นพระรอดนะครับพิมพ์เล็กนะครับ นี่พระรอดลำพูนนะครับเนื้อมะขามเปียกเลยนะครับเนื้อนี่เป็นเหมือนมะขามเปียกเลย เก่ามากเลยพี่นะดูดิ เนื้อมันเป็นเหมือนมะขามเปียกเลยนะ นะครับ องค์ต่อมาครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังลงรักนะครับ โอ้ยพี่ดูดินี่วัดระฆังลงรักนะครับ เนื้อแกร่งมากเลยนะครับ นะครับเนื้อแกร่งนะครับแตกลายงานะครับ นี่ครับพี่แบบนี้ครับ เนื้อแกร่งนะครับแตกลายงาเลยพี่พี่ นะครับ สวยๆเลยนะครับนะ นะครับต่อมาครับ นี่เป็นวัดเกตชัยโยลงรักนะครับ นี่ครับได้บัตรมาจากบ้านเดียวกันนะครับ เกตชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับพี่พี่ นะครับอันนี้เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ ต่อมานะครับเป็น อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ขาโต๊ะนะครับพี่สวยมากเลยครับเนื้อนี่โหสุดยอดเลยพี่ เนื้อจัดจ้านนะครับ นี่ครับสวยๆเลยเนื้อเก่ามากครับ นี่ครับดูเลยเนื้อเก่ามากเลยพี่พี่ นะเนื้อยังเก่าเลยนะพี่พี่นะ ดูสิโอ้โห นี่ครับ นี่ครับเก่าจริงครับแบบนี้ครับ นี่ครับ มีสององค์นะด้วยนะครับพี่นะมีมาสององค์นะ แต่เก่าจริงพี่นะโอ้โหบอกได้เลยครับใครได้ไปนี่โอ้โหยินดีเลยครับ เก่าจัดเลยครับ เนี่ยพี่ดูดิเนื้อเก่ามากครับ เนี่ยครับ นะครับต่อมาครับอีกองค์หนึ่ง ลงรักองค์สุดท้ายเนี่ยครับ ดูครับเนื้อนี่โอ้โหตุ๊บตับเลยครับพี่ตรงนี้นะ นะองค์นี้เนื้อตุ๊บตับเลยพี่ นะครับ องค์สุดท้ายองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ หลังตาคุดนะครับ หลังคุดนะครับ เนื้อเก่าเหมือนกันครับ อายุใกล้เคียงกันเลยครับ กับพระสมเด็จนะครับ ที่ส่องมาแล้วนะ องค์นี้น่าจะเป็นยุคต้นๆด้วยนะครับเนี่ย อายุใกล้เคียงกับเมื่อกี้เลย นะครับ ดูเนื้อดิพี่ โอ้โห เนื้อเก่ามากเลยครับ มีเม็ดดำเม็ดแดงครับ มวลสารเยอะเลยครับตรงนี้ นี่ครับ สายวังนะ น่าจะเป็นของหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับ ต่อมาชมเหรียญกันบ้างนะครับ เหรียญนี้ครับ บ้านๆเลยพี่ เหรียญหลวงพ่อสอน วัดนาศักนะพี่นะ ปีสองสี่แปดสองนะครับ สภาพใช้เลยพี่นะ เหรียญนี้นะ ค่อนข้าง สึกเลยครับนะ เหรียญค่อนข้างสึกเลย นะครับ เหรียญพระครูสอนวัดนาศักนะครับ นะครับ เป็นเหรียญ รุ่นเก่านะครับ นะครับ ต่อมาครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญอาจารย์นำนะพี่นะ เหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนสารานะครับ ไอ้สีที่เป็นเนี่ยนะครับ เหมือนจะเป็นพวกเขาเรียกว่าแบบ เอ่อ ยังไงนะ เขามันเป็นเหมือนสบู่นะครับนะ เหมือนเราใส่อาบน้ำสบู่มันขึ้นมาแบบนี้ครับพี่นะ เจ้าของเก่าเขาเก็บรักษาไม่ค่อยดีนะพี่ นะครับ เขาบอกว่าใส่อาบน้ำแล้วเป็นแบบนี้เลยนะ เนี่ยใส่อาบน้ำนะเนี่ย แต่เหรียญยังสวยอยู่นะพี่นะ แต่ว่าสีเนี่ยขึ้นนะครับ เป็นสีแบบเหมือนแบบว่าสบู่มันกัดอะนะพี่นะ ความชื้นมันขังอะนะ นะครับ อันนี้เป็น อ่า เหรียญอาจารย์ฟ้อนนะครับเนี่ย ดีสว่างนะครับ เหรียญอาจารย์ฟ้อนดีสว่างปีสองสี่เก้า เก้าศูนย์นะครับ นี่เหรียญอาจารย์ฟ้อนดีสว่างนะครับ เส้นสายฝนวิ่งเลยนะ นะครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เนี่ยครับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่นะ ไม่ทราบว่าท่านอยู่วัดไหนนะครับ ปีพศสองสี่เก้าเก้านะ ที่ระลึกในงานสร้างพระประธานนะพี่นะ เนี่ยเหรียญดีๆเลยเนี่ย เขาใส่อาบน้ำนะ หลวงพ่อแดงนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม หลวงพ่อโสธรเนี่ย บ้านเดียวกันหมดเลยนะครับ ทุกองค์นี้ อ่า ทั้งหมดเนี่ยนะครับ บ้านเดียวกันหมดเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธร จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเนี่ย พิมพ์ฐานบัวนะครับ ปีสองสี่แปดแปดนะครับนะ เห็นไหมปีสองสี่แปดแปดนะครับ บ้านเดียวกันหมดเลย นะครับอ่าอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อช่วงวัดบางยะแพรกนะครับ หลวงพ่อช่วงมีหลายบล็อกนะครับนะอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นบล็อกไหนนะครับพศสองสี่แปดแปดเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับปีสองสี่แปดแปดนะครับไม่ทราบว่าเป็นบล็อกไหนนะ แต่ว่าเก่าผิวเดิมบ้านๆเลยครับ ต่อมาครับเป็นพระปิดตานะครับตรงนี้จะมีรอยจานนะครับ นี่จะมีรอยจานนะครับ เนี่ยครับทั้งองค์เลยนะครับ เป็นรอยจานนะครับสวยๆเลยพี่ๆ อ่านี่ปิดตา นะครับมีรอยจานนะเนื้อเมฆพัดนะครับ เขาเรียกว่าปิดตาวัด อะไรนะลืมชื่อละ ลืมชื่อหลวงพ่อแล้วนะ นี่เป็นปิดตานะครับอันนี้ปิดตา วัดท้าย่านนะครับปิดตาท้าย่าน สวยมากครับองค์นี้สวยมาก นะครับเมื่อวานได้มาองค์ปล่อยไปแล้วนะครับอันนี้เป็นองค์ใหม่นะครับเนี่ย นี่เป็นองค์ใหม่นะครับ เก่ามากเลยครับ ปิดตาท้าย่านนะครับ แต่องค์ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขหลวงปู่สุขนะครับนะ วัดโพทรายทองนะครับจังหวัด บุรีรัมย์นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับหลวงพ่อทองสุข วัดโพทรายทองนะครับ รุ่นนี้เขาเรียกว่ารูปหล่อเบตงนะครับรูปหล่อเบตง หลวงพ่อทองสุขนะครับ เขาว่ากันว่าเป็น หลวงพ่อเงินสองนะครับ นี่ครับ รูปหล่อเบบางคานสองนะครับ อ่าต่อมาครับองค์นี้เป็นปิดตาเนื้อสำริดเงินหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นะครับอันนี้เป็นสำริดเงินนะครับ นี่สำริดเงินปู่เอี่ยมนะครับ นี่ครับสำริดเงินนะหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็น พระแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ สวยๆเลยนะอันนี้มีจีวรมาด้วยนะครับเนี่ย ครับมีจีวรด้วยนะครับ นะครับ ต่อมาจะเป็นพระกุนะครับ บ้านเดียวกันหมดเลยนะครับ ทั้งชุดทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่พระกุนะครับ เขาบอกมาผมถามเขาว่าทำไมมีหลายองค์จังนะครับ แต่ว่าแต่ละองค์เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่านะครับ เขาเนี่ยเดินเครื่องได้นะครับ คือเขาเป็นคนหาของเก่าของโบราณนะพี่นะ เขาเป็นคนหาของเก่าของโบราณ เครื่องที่สำรวจใต้ดินนะครับ เขาไปเจอมาอยู่ในไหเลยนะพี่นะ อยู่ในไหเลยนะครับ ท่านใดสนใจปิดปิดได้เลยนะครับนะ นะครับ พิมพ์อะไรยังไงเนี่ยผมยังไม่ได้หาข้อมูลนะว่าเป็นพิมพ์ไหนนะครับ แต่ว่า นะครับ ผมรับประกันว่าเป็นพระเก่าถึงยุคแน่นอนนะครับ นะครับ ส่วนเรื่องพิมพ์เนี่ยถ้าอยากรู้นะครับ ทักไลน์ผมมาได้นะ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลไว้ให้นะครับ เพราะว่าวันนี้รีบกลับมาแล้วก็รีบนำมา อัดให้ เอฟ ซี ได้รับชมเลยนะครับ อ่ะนี่ครับ องค์แรกครับ นะครับ ส่วนตัวผมนะครับ มองว่าเป็นกุของลพบุรีนะ เป็นกุหลังลายผ้าลพบุรีนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ พระกุองค์ที่สองนะครับ องค์นี้เขาเรียกว่า พระกุลพบุรีหูยานนะครับ เขาเรียกพระกุลพบุรีหูยานนะครับ นะครับ นี่ครับ เป็นพระกุลพบุรีหูยานนะครับ นะครับพระกุลพบุรีหูยานนะครับ พี่ๆครับ เนี่ย อันนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกว่าขุนแผนวัดตะไกนะพี่นะ ขุนแผนวัดตะไกหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นพระกุอยุธยานะ เขาเรียกขุนแผนกุวัดไกหรือวัดตะไกอะไรเนี่ยนะพี่ นะครับ แต่เก่าแน่นอนนะพี่นะเนี่ย เนี่ยครับ เขาเรียกว่าเป็นพระอยู่ในไหนะ เดินเครื่องได้พี่ นะครับ สภาพแบบประหลอดขึ้นเลยนะ อยู่ในไหนะครับ ไม่โดนน้ำนะครับ อยู่ใต้ดินอยู่ในไหเลยนะ นะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้เป็นชินราชใบเสมา อันนี้กุพิษณุโลกนะครับ กุวัดใหญ่นะครับ นี่สวยนะครับ ใบเสมาหลวง พ่อพุทธชินราชนะครับ พิมพ์ฐานสูงนะครับ อันนี้พิมพ์ฐานสูงนะครับ ใบเสมาชินราชพิมพ์ฐานสูงนะครับ นะครับ เก่าสุดๆเลย นะครับ ต่อมาเป็นพิมพ์ฐานเตี้ยนะ อันนี้พิมพ์ฐานเตี้ยนะครับ ใบชินราชใบเสมานะครับ สวยนะครับ ดูครับสวยเลยครับ เนื้อชินในประหลอดท่วมๆเลยนะครับ ต่อมาครับตรงนี้ครับเป็นท่ากระดานนะพี่นะท่ากระดานนะครับ นี่ครับเป็นพระท่ากระดานนะครับ นี่ครับอันนี้น่าจะทางกาญจนบุรีนะครับ นี่ ท่ากระดานสนิมแดงนะครับ นะพระองค์นี้สนิมแดงนะครับ อ่ะอันนี้ลพบุรีนะครับหูยานนะครับฐานสูงนะครับฐานสูงเห็นไหม นี่ฐานสูงนะครับ โอ้นี่หน้าตาคมชัดเลยครับ นี่ทองเก่านะเขาเรียกทองเก่า เก่ามากเลยครับนะ สุดๆเลยนะครับยุคลพบุรีอ่ะพี่คิดดูเหอะนะครับดูนะครับดูไว้ดูได้เลยนะเนี่ยทองรัตนะนะครับ นะครับอาบทองรัตนะนะพี่นะ เนี่ยครับ เนี่ยทองยุคเดียวรัตนะเลยนะครับ นี่พระล่วงนะครับพระล่วง กุลพบุรีนะส่วนใหญ่จะเป็นกุลพบุรีเลย ดูครับทองรัตนะจะเป็นแบบนี้นะครับ พระล่วงเห็นไหมครับนี่โอ้โหนะครับ สวยนะครับ นี่ครับ ไข่ขึ้นเลยครับ ต่อมานะครับนี่ ดูครับเป็นขุนแผนนะครับ อาบทองรัตนะนะครับเนี่ย โอ้โหพี่ๆครับ สุดยอดเลยครับพี่ๆนะสุดยอดเลยนะพี่นะ สุดยอดเลยครับอาบทองรัตนะนะครับ องค์สุดท้ายครับรายการนี้ครับเป็นพระ เขาเรียกว่า เหมือนจะเป็น พระล่วงนั่งนะครับนะ พิมพ์คล้ายๆเหมือนพระล่วงนั่งเลยนะครับ นะครับอาบทองรัตนะนะครับ สุดยอดนะครับนี่สวยนะครับ สนิมแดงนะครับสนิมแดงนะครับ ตรงนี้สนิมแดงเลยนะครับอาบทองรัตนะนะครับนะ บูชาองค์ละห้าร้อยนะครับ นะครับดูแล้วชอบองค์ไหนสนใจทักไลน์มาได้เลยนะครับหรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปถึง เพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ